เชิญเลยฮะ ขอเสียงปรบมือให้คุณ เจ บี ฮะ แน่นอนนะฮะมาพร้อมกับล่ามซูเปอร์สตาร์ของเรานะฮะคุณเจยองด้วยนะฮะที่จะทำให้เราสื่อสารกันง่ายขึ้น 안녕하세 요
안 녕하세요. 네, สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮะ เชิญนั่งเลยฮะคุณเจบี
앉으 실게 요.
아, 네, 네.
อ่าให้ทักทายพี่ๆสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ที่นี่อย่างเป็นทางการดีกว่าฮะ
여기 계신 많은 기자분들께 인사 소개 부탁드리겠습니다.
아, สวัสดีครับ 아, ผม 아, 갓세븐 제이비 ครับ 네.
คุณ เจ บี ฮะต้องบอกว่าโอ้โหการมาครั้งนี้ของคุณก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่สนามบิน
어 제 또 공항에 서
นะฮะ แฟนๆไปรับมากมายเลย
팬분들이 정말 더라고요. 공항 에.
네.
어떠셨나요? 오랜만에 오셨는데.
아, 정말 놀랍고요. 그리고 또 오늘 이 기자회견에도 이제 많은 분들이 와주셔서 정말 너무 감사하다고 말씀을 드리고 싶고, 어, 여기서 이렇게 많은 성원, 많은 응원들을 이렇게 받는 거에 대해서 정말 너무 감사하다고 말씀드리고 싶습니다.
ก็คือที่สนามบินนะครับตกใจมากๆ ที่มีแฟนๆ มารอให้กำลังใจกันเยอะมากๆ เขาขอบคุณทุกคนมากๆเลย วันนี้ในงาน Press Conference นี้ก็เหมือนกันขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านที่มาในงานวันนี้นะคะขอบคุณมากๆ ขอบคุณสำหรับกำลังใจแล้วก็การเชียร์ของทุกคนที่ให้ผมมาด้วย
นะฮะถ้าเข้าไปดูใน Twitter นะคุณ เจ บี รู้ไหมว่าแฟนๆคุณน่ะซูมไปถึงแขนของคุณเลยนะเขาเห็นคุณขนแขน
팬분 들이
stand up นะฮะเขาเห็นคุณขนลุกไปหมดเลยที่เจอแฟนๆชาวไทยจริงไหมคุณ เจ บี คุณจริงไหมฮะ
맞죠? 소름 막 돋고 막 그런 거 맞아요, 진짜로?
네, 어, 조금 많이 놀랐습니다. 좀 많이 놀랬고, 어, 어, 내, 나 뭐, 왜 이렇게, 이렇게, 어, 응원이 많아졌지?
네.
약간 이러고선 어, 좀 많이 놀랐어요. 네.
เขาตกใจมากถึงขนาดนั้นเลยจริงๆเขาเขาตกใจมากๆเลยจริงๆแบบเฮ้ยมีคนรักเราขนาดนี้เลยเหรอแบบเฮ้ยเยอะมากขึ้นนะรู้สึกว่าแบบเยอะขนาดนี้หรืออันนี้คือจริงใช่ไหมอะไรอย่างนี้เลย
อุ้ยนั่นไงเห็นไหม อ๋อ ต้องยอมแฟนๆชาวไทยจริงๆนะฮะอากาเซ่ไทยของเราไม่ธรรมดานะฮะคุณ
태국 팬 분 들이 아가 세 태국 팬분들이 너 무 특별하잖아 요.
ใส่ใจคุณแม้กระทั่งเห็นว่าคุณขนแขนลุกอยู่เลยนะฮะ
정 말 소름 돋는 거 닭살 돋는 거까지 다 찍어서 올리고 이 정도로 디테일해요, 우리 태국 팬분들 이.
아, 감사합니다. 네, 어, 열심히 예, 공연하도록 하겠습니다.
<laughs>
감사합니다.
ยังไงก็ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวเขาจะตั้งใจเล่นคอนเสิร์ตเพื่อจะตอบแทนความรักของทุกคน
มาเมืองไทยครั้งนี้ในรอบสามปีเตรียมภาษาไทยอะไรมาพูดกับแฟนๆบ้างฮะ
오 랜만에 아주 아주 오랜만에 삼 년 동안 못 만났잖아요. 태국 팬분들을 오랜만에 만나는 거니까 준비하신 태국어가 혹시 있으실까요?
아, 지금 현재 준비하진 않았고요.
네.
어, 제가 이따가 누나한테 물어보도록 하겠습니다.
เขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีคำไหนที่เตรียมมา แต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวเขาจะขอเรียนจากพี่ล่ามไปนะคะเพื่อที่จะพูด
หรออุ้ยถ้ายังไม่มีเตรียมอะไรมาเดี๋ยวหนุ่ยมีเตรียมให้
마침 엠 씨분이 가르쳐드리고 싶은 태국 유행어를 또 준비했어가지고.
เดี๋ยวจัดให้ <laughs> ทำไมคุณดูคุณดูกังวลยังไง
네네 네네네.
근데 뭔가 지금 걱정되는 눈빛이거든요?
ไม่รู้
아, 아니, 예, 저 좀, 예, 어떤, 어떤 단어일지 걱정이 되는데 한번 배워보도록 하겠습니다.
ก็บอกตรงๆอะครับค่อนข้างกังวลว่าพี่จะสอนคำไหนอะไรประมาณนี้
네.
แต่ก็อ่าลองฟังดูละกัน
นะฮะอันนี้เป็นประโยคยอดฮิตในช่วงเวลานี้
진짜 요즘 유행어
นะฮะ
알겠습니다.네.
แค่พูดตามนุ้ยก็พอ
다 따라 하시면 돼요.
네.
นะฮะ เจ บี
제이비
ไม่ใช่
매차이
เจ ซี
제시
แจบอม
재범
ไม่ใช่
매차이
แจกัน
제강
รัก
라
รัก
라
ไม่ใช่
매차이
ดวงดาวเมื่อพราวแสง
두원다운 마파우세.
เมื่อพราว
이게 너 무
이게 약 간 라임이 있는 그런 단어예 요.
อีกทีวันมอวันมอวันมอ
아, 아
รัก
라
사랑.
ไม่ใช่
매차이
ดวงดาวเมื่อพราวแสง
덤덤 페파우세.
이게 유행이 된 게 앞 에 라임을 붙여 가지 고 제이비는 제이 씨가 아니고 재범은 뭐 재깐이 아니고 이렇게 하다가 네, 곡으로 이어 지는
ได้ไหมฮะ ได้เนื้อหาไหมฮะได้ภาพไหม เออ
아, 아, 네, 좋네요.
그런 유행어예요.
조, 좋은데요? 네.
ดีอยู่นะครับ ดีอยู่นะ
ได้นะได้นะ
네. 재밌 어 요.
네, 잘하 셨 어요.
네.
อ่ะพูดถึงงาน World Tour คอนเสิร์ตของคุณบ้างนะฮะนี่เป็นครั้งแรกในการ
어, 여러분 월드 투 어가
ออกมาทำคอนเสิร์ตเดี่ยวด้วยนะฮะเป็นยังไงบ้างอยากให้เล่าถึงคอนเซปต์ของ Tape Press Pause ในครั้งนี้ด้วยฮะ
솔 로 처 월드 투 어잖아 요. 음. Tape Press Pause라고 타이틀을 또 지어주셨는데 컨셉에 대해서 설명 부탁드릴게요.
어, Tape Press Pause 같은 경우에는 이제 저는 공연 자체에 좀 어떤 큰 타이틀이 있었으면 어떤 큰 이미지가 있었으면 좋겠다라고 생각을 하게 돼서요. 어, 저의 공연 자체가 어, 카세트 테이프를 재생시켜서 이제 그 공연이 한번 이제 테이프 한번 틀어지는 것 같이 아, 그런 거를 생각을 해서 만, 큰 주제를 만들게 됐고, Press Pause 같은 경우에는 잠깐 일시정지 버튼을 누르는 건데 제가 이제 이 월드 투어를 마치고 나면 어, 아무래도 잠깐의 공백기가 있을 텐데 어, 그때가 이제 아예 멈추는 게 아니라 잠깐 멈추는 거니까 여러분들이 많이 기다려 주시고 어, 많은 응원 부탁드리겠다라는 의미를 담고선 아, Tape Press Pause로 짓게 됐습니다.
เขาบอกว่าตั้งแต่ตอนที่แบบ
คุณพูดไม่เป็นห่วงล่ามเลยอะฮะ
통역 걱정 안 하고 말 너무 길게 하셨 다고.
คุณพูดยาวมาก
아, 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 죄, 죄, 죄송합니다.
No, no, I got it.
네,네.너 무 잘해 주셔 가 지고.
เขาบอกขอโทษ no no เขาบอกว่าเขารู้อยู่แล้ว
อ๋อว่า
네.
No, don't worry, don't worry จำจดแล้ว
ทำได้ทำได้คนนี้ ล่ามซูเปอร์สตาร์ translator ซูเปอร์สตาร์ฮะ
โอเคเขาบอกว่า ตั้งแต่ตอนที่ตัดสินใจว่าเราจะมี World Tour เขาอยากจะมีคอนเซปต์ใหญ่ๆสำหรับงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ ก็คือเขารู้สึกว่าการที่เขาเล่นคอนเสิร์ตเหมือนเราไปกดคาสเซ็ตเทปเหมือนกดเทปให้ run ก็คือเริ่มเล่นตั้งแต่เริ่มจนจบ มันก็คือเป็นการเล่นคอนเสิร์ตเหมือนมากดเทปแบบคาสเซ็ตเทปทุกคนน่าจะรู้จักเนาะที่มันเป็นเทปเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือการแสดงของเขามันก็เหมือนการกดเทปก็คือ
อืมอืม
press ลงไป แต่แล้วเขาบอกว่าจะมีคำว่า press pause เพราะว่า
อ่า
หลังจากที่เขามี World Tour นี้เขาก็ต้องกลับไปทำงานเพื่อจะเตรียมอัลบั้มอันต่อไป เพื่อจะเตรียมอันงานต่อๆไปใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นการลาแบบสักครู่ก็คือ pause แป๊บหนึ่งก็คือ press pause เพราะว่ามันจะไม่ได้เป็นการ stop มันจะไม่ได้เป็นการหยุดของเขาแต่เป็นการ
อืม
pause หยุดสักครู่เพื่อที่จะแบบ
หยุดไว้แวบหนึ่ง
ใช่ แล้วก็จะกลับมาเจอกันใหม่อะไรประมาณนี้ ก็คืออยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยตอนที่เขา pause อยู่
อ่าแต่คุณรู้ไหมว่าแฟนๆชาวไทยรอคอยคุณอย่างมากเลย เพราะว่าแค่
한국 팬분들이 정말 오래
ประกาศ
기다렸대요.
บัตรของคุณน่ะ
어.
บัตรขายหมดเร็วมากโซเอาเร็วมาก
티 켓 오 픈 을 하 자마자 sold out 됐어 요.
แล้วยังต้องเพิ่มรอบอีกต่างหากครับคุณเจบีฮะเป็นยังไงบ้างฮะ
그래가 지고 우리가 십 사 일 금 요일에 추가 했잖아요. 어떠셨나요? 들으셨을 때.
어, 처음에 들었을 때는 어? 어, 어, 안 믿겼는데
네.
어, 이제 또 이제 저희 회사에서 어, 어, 하루 더 하는 게 어떻겠냐 했을 때 아, 괜찮을까? 아, 안 될 것 같은데 했는데 어, 오픈을 하고 나서 또 이제 매진이 돼서 정말 너무 기분이 좋았고 정말 너무 감사하다는 말씀을 드리고 싶었고 어, 그리고 기다려주신 만큼 열심히 공연 준비해가지고 네, 잘 보여드리도록 하겠습니다.
พอเปิดบัตรปุ๊บ คือเขาได้ยินว่าโซเอาแล้วก็เขาก็อันนี้คือเรื่องจริงเหรอ
เออ
มันเหลือเชื่อจริง ๆ เลยนะ มันคือใช่ใช่ไหม แล้วพอทางบริษัทผมอะครับก็คือเสนอมาว่าเปิดอีกเพิ่มอีกสักรอบไหม เขาแบบไม่มั่นใจว่ามันจะได้เหรอ มันจะดีจริงเหรอ มันจะขายได้อีกเหรออะไรประมาณนี้ครับ แล้วพอเปิดมันก็โซเอาอีกอะเขาบอกว่าเขาขอบคุณมากๆเลยอะไม่รู้จะขอบคุณยังไง เขาขอบคุณมากๆจริง ๆ เลยที่แบบ feedback ดีมากขนาดนี้ เขารู้สึกดีมากจริง ๆเขาบอกว่าเขาสัญญา
เออ
เพราะว่าเขาเตรียมตั้งใจเตรียมคอนเสิร์ตนี้เพื่อที่จะตอบแทนแฟนๆ จริง ๆ เลยครับ
อืม ถ้างั้นต้องถามว่า แฟนๆ รอคอยขนาดนี้ คุณเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรมาฝากแฟนๆบ้างฮะ
오 랫 동 안 기다 렸잖아 요. 혹시 보답한다고 하셨는데 surprise는 준비가 안 돼 있을까요? 우리 콘서트에?
어, surprise는 어, 모르겠어요. 네. 어, 있을까요? 없을까요?
อืมเซอร์ไพรส์เหรอครับ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ พี่ๆว่ามีหรือไม่มีครับ
มีมา
있, 있을 것 같다고 하시는데 있을 것 같 대요.
어, 공연에서 확인하시죠. 네.
มาเช็คในคอนเสิร์ตพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ
อ่า ขายของเก่ง
너무, 너무 홍보를 잘하신다 고.
ขายของเก่ง
네.
ชวนแฟนๆ ไปดูในคอนเสิร์ต ติดตามในคอนเสิร์ตแล้วกันนะฮะ
네,내일 꼭 볼게요.
มาพูดถึงอัลบั้มของคุณบ้าง Be Yourself อยากให้พูดถึงอัลบั้มชุดนี้ของคุณฮะ
앨범에 대 해서 좀 얘 기해 볼게요. Be Yourself에 대해서
กับเพลงที่เพิ่งปล่อยออกมาด้วยก็คือ
네.
Go Up นั่นเอง
고 이런 곡에 대 해서 소개.
네, 어, Go Up이라는 노래는요, 어, 조금 이제 바쁜 사회에서 어, 조금 이제 남들의 시선이나 이런 것들을 조금 내려놓고 조금 더 편안하게, 어, 나답게 어, 살자라는 의미를 담은 곡이고요. 앨범 전체적으로 이제 좀 자유롭고 어, 좀 힐링될 수 있는 곡들, 어, 이런 곡들이 많이 수록이 되어 있습니다. 네.
เขาบอกว่าช่วงนี้ทุกคนก็จะแบบยุ่งกับงานเครียดกับงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็คืออัลบั้มนี้แล้วก็ยิ่งเพลง Go Up เนี่ยเป็นเพลงเพื่อที่จะแบบให้ทุกคนสนุกสนานแล้วก็อยากอยากบอก message ให้ทุกคนแบบเป็นตัวของตัวเองแล้วก็แบบคอนเซปต์ทั้งหมดของอัลบั้มนี้ก็คือจะมีความเป็นอิสระมากๆก็คืออยากให้ทุกคนแบบ
เออ
feel the freedom ก็คือแบบมีความอิสระสนุกสนานแล้วก็คลายเครียดด้วยเพลงนี้แล้วก็จำไว้ว่า be yourself
อ่าและถ้าสมมติว่าต้องเลือกสักหนึ่งเพลงให้กับแฟนคลับของคุณในเมืองไทย
만약 에
คุณอยากเลือกเพลงไหนให้ และเพราะอะไรคุณเจบี
팬 분들이 아, 이 노래를 꼭 태국 팬분들에게 추천해드리고 싶다. Be Yourself 안에서 어떤 곡일까요?
아, 저는 그 Go Up을 추천드리고 싶고요.
네. 네.
좀 뭔가 이 뜨거운 태국의 열기, 그 한, 그 응원의 열기랑 좀 너무 잘 어울리는 곡이 아닐까라는 생각이 듭니다. 네.
เขาอยากแนะนำเพลง Go Up เพลงนี้เขาบอกว่ารู้สึกว่าเหมาะกับประเทศไทยมากๆ ทั้ง energy ทั้งอากาศรู้สึกว่ามันใช่มากๆกับประเทศไทย Go Up ครับ
เออยังไงก็ฝากกับแฟนๆด้วยนะฮะนะครับ เอาล่ะ สิ่งหนึ่งที่แฟนๆชาวไทยอากาเซ่ไทยอยากรู้มากๆเลยกับคำถามนี้ทุกคนอยากรู้ว่ามีโอกาสไหมฮะที่จะได้เห็น
팬 분들이 너무너무 궁금 해하는 게
ก็อตเซเว่น comeback เร็วๆนี
갓 세븐이 컴백 하는 거를 또 빠른 시일 내에 볼 수 있을까요?
้
라고.
어, 아니요. 아무, 아무래도 이제 빠른 시일은 아닐 것 같고요. 어, 조금 이제 시간을 두고 어, 준비를 해서 언젠간 또 다시 좋은 모습으로 어, 나오도록 하겠습니다. 네.
บอกตรงๆเลยว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้แต่ก็คือจะมีแน่นอน
อืม
แต่ก็ต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวเตรียมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามีครับ
เออ แต่เชื่อเหลือเกินว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามแฟนๆอากาเซ่ทุกคนจะรอคอยการ comeback ของก็อตเซเว่น
팬 분 들 을 항상 너 무 기다린다고 갓세븐의 컴 백을
ของพวกคุณอย่างแน่นอน
아, 네. 어, 근데 분명히 꼭 할 거니까 네, 기다려 주세요. 네.
แบบที่บอกครับสัญญาว่ามีแน่นอนก็รอคอยแล้วก็ติดตามแล้วกันนะครับ
นะฮะต้องรอคอยนะฮะทุกคนครับนะฮะเอาล่ะ
네,기다 릴게요.
คิดถึงสมาชิกคนไหน ในก็อตเซเว่นมากที่สุด
지금 지 금 가 장 갓세븐 얘기가 나왔으니까 가장 그립고 보고 싶은 갓세븐 멤버는 어느 분일까요?
지금요? 아, 지금 아무래도 태국에 와 있으니까 뱀뱀이 제일 생각나네요. 네.
ถ้าให้พูดถึง member ที่คิดถึงตอนนี้ เพราะว่าเราอยู่ในประเทศไทยยังไงก็ต้องคุณแบมแบม
อ่าทำไมฮะเพราะอะไร
네.
태국이어서? 이유가 태국이어서 그럴까요?
어, 네. 아무래도 그것도 많이 있고, 그리고 저는 개인적으로 저희가 어찌됐건 여기에서 이런 많은 응원을 받을 수 있었던 거는 그 친구 덕분이라고 생각을 해요. 네. 그래서 네, 생각이 납니다.
เพราะว่าคิดถึงแบมแบมเพราะว่าเราอยู่ในประเทศไทยแล้วคือผมบอกได้เลยว่าการที่ ก็อตเซเว่น ได้รับความรักมากๆในประเทศไทยก็มีส่วนเพราะว่าเรามีแบมแบมอยู่ในวงของเราด้วย
เออ
เพราะว่าเขาก็เลยแบบคิดถึงแบมแบม
เออ แล้วก็เชื่อว่าคนไทยเนี่ยนอกจากจะคิดถึง ก็อตเซเว่น แล้ว ก็ต้องคิดถึงคุณมากที่สุดในช่วงนี้ เพราะว่า โอ้โหไปตอบรับคุณดีมากเลยที่สนามบินนะฮะ
너무너 무 보고 싶 어 했어 요. 왜냐면 은
และบัตรโซเอาอีกต่างหาก
이렇게 많은 팬분들이 사랑을 보여주고 계시잖아요. 공항에서도 기다렸죠.
네.
매진도 됐죠.
ถ้าอย่างนั้นมาอัปเดตกันดีกว่า งานในปลายปีนี้และปีหน้าที่ถึงนี้มีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามบ้างคุณ
그래서 어, 올 해 남아 있지 않 은 몇 달 뭐
เจบีฮะ
이랑 내년에 계획이 어떻게 되시는지 앞으로 우리가 볼 수 있는 활동이
아, 일단은 준비하고 있는 것들이 있기는 합니다. 이, 있 긴 많이 있기 는 한데 어, 이게 어떤 식으로 보여질지 좀 계획을 조금 다시 한번 정리를 해봐야 되고요.
음, 음,
그리고 어,
네,
뭐, 그 월드 투어를 하고 있을 테 니까 어, 그런 것들도 아직 남아있는 것들도 좀 있거 든요.
네, 네.
그래서 많이 기대해 주셨으면 좋겠습니다.
ยังไงก็มีผลงานที่จะ release ออกมาให้ทุกคนดูแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของการ World Tour ก็คือจะตั้งใจเล่นคอนเสิร์ตเพื่อ World Tour ไปก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่แน่นอนกับวันที่หรืออะไรอย่างนี้ต่อไปกับผลงานต่อไปค่ะก็อยากให้ทุกคนรอแล้วก็ติดตามด้วยนะคะ
และเชื่อว่าทุกคนต้องรอที่จะติดตามผลงานของคุณเนี่ยอย่างแน่นอนนะฮะคุณ เจ บี ครับ แล้วก็เชื่อว่าแฟนๆไทยทุกคนก็อยากจะให้คุณมาเมืองไทยบ่อยๆ
태국에 또 자주 오셨으면 좋겠을 것 같다고 팬분들 이.
어, 네, 어, 언제든 저는 기회가 있으면 어, 언제든 자주 올 생각이니까요. 네, 많이 많이 올게요. 기다려주세요.
ผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าผมก็อยากจะมาประเทศไทยบ่อยๆอะครับ ถ้ามีโอกาสผมก็จะรีบมาหานะครับ สัญญาว่าจะมาประเทศไทยบ่อยๆ มากขึ้นนะครับ
นะฮะเอาละฮะสุดท้ายนี้ฮะสำหรับ press con ของเรานะฮะคุณ เจ บี นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว พี่ๆสื่อมวลชนอยู่มากมายไหนๆก็มาแล้ว
오셨으니까
เพลงของคุณแต่เพลงใหม่ของคุณที่เพิ่งปล่อยอ่ะ Go Up อ่ะ
Go Up이라는 아까 도 말씀하셨 잖아요.
อยากให้คุณร้องให้ฟังแบบสักท่อนหนึ่ง
태국 팬분 들을 위 해서
แบบสดๆได้ไหมฮะ
짧 게 부탁드려도 될까요? 지금 이 자리에서?
지금요? 아. Yes, we go up if you let him down. 난 가벼워 다시 춤을 춰. 맘 가는 대로 늘 많은 자신을 놓아봐. 뭐가 두려워? 그럴수록 let him down, down, down. 예.
ปรบมือหน่อยได้ไหมฮะ
네. 와우.
สื่อมวลชนชอบมาก
너무 좋아.
คุณร้องอีกสักสิบห้าเพลงได้ไหมฮะ
네. 한 열다섯 곡 정도 더 들어볼까요?
아, 열다섯. 아, 공연 오세요. 네.
พรุ่งนี้ไงครับในงาน
<laughs>
อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้ให้ไปดูพรุ่งนี้เพราะมีต้อง
คอนเสิร์ต ใช่ 내 일 내
네.
สามวัน
일. 왜 냐면 삼 일
เอ
네.
공연 연속으로 하니
อ
그러니 까 요.
까 그 때 네.
네.
อยาก อยากฟังเต็มๆไปฟัง
어,
네.
สามวัน
ใช่
นะฮะคอนเสิร์ตของเขา
풀 로 얼마든지 불러드릴 테니까 내일부터 십육 일까 지 오시 라고.
네. 거, 어, 거의 뭐 지금 어, 제 목을 아, 여기에다가 놔두고 갈 생각으로 아, 열심히 삼 일 동안 부를 테니까 네, 삼, 어, 삼 일 동안 네, 많이 와주세요. 네.
เขาบอกว่าเขาจะตั้งใจแบบ perform แล้วก็ร้องให้ทุกคนในคอนเสิร์ตมากๆ เพราะว่าอยากให้เสียงของเขาอะอยู่ในประเทศไทยไปนานๆ เขาบอกว่าตั้งใจจนถึงขนาดนั้นนะ ก็เลยอยากให้พี่ๆมาเจอในคอนเสิร์ตนะคะ
อ๋อแล้วคุณนุ้ยก็เชื่อว่า เสียงของคุณและคอนเสิร์ตของคุณจะอยู่ในความทรงจำของแฟนๆของคุณ
목 소리 와 목 과 그리고 콘서트 그 모든 추억이 태국 팬분들 마음에 오랫동안 자리 잡을 것 같다고.
ตราบนานเท่านาน
네, 꼭 그럴 수 있도록 열심히 어, 준비를 하고 열심히 관리를 해서 보여드리도록 하겠습니다. 제가. 네.
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะผมก็เลยตั้งใจเตรียมมาแล้วก็กำลังดูแลแบบคอให้เสียงออกมาดีอยู่อะครับเพื่อที่จะตอบแทนในคอนเสิร์ตพรุ่งนี้
นะฮะ สุดท้ายแล้วจริงๆฮะอยากให้คุณฝากอะไรกับพี่ๆสื่อมวลชนที่จะเป็นตัวแทนของคุณนะครับไปถึงกับแฟนๆของคุณ
마지막 으 로 여기 계신 분들 태국 팬 분들 께 한 말씀 하시면서
สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ
아, 네, 오늘 다들 바쁘실 텐데 이렇게 자리해 주셔서 정말 너무 다시 한번 감사드리고요. 그리고 기다려주신 팬분들에게도 아, 먼저 먼저 그거 먼 저 얘 기
아니 요 쭉 얘기하세요.
아, 그래요? 예, 예. 어, 기다려주신 팬분들에게도 어, 정말 팬데믹 시간 동안 어, 이렇게 오랫동안 기다리는 게 쉽지 않았을 텐데 이렇게 기다려주셔서 정말 너무 진심으로 감사드리고 제가 이렇게 돌아왔을 때 많은 응원을 받을 줄을 몰랐어요, 사실. 그랬는데 이제 어, 이거에 다시 inspiration을 얻어서 네, 공연 때도 충분하게 보여드리고 그때도 또 힘을 또 많이 얻어서 어, 좋은 앨범으로 또 금방 또 나오도록 하겠습니다. 앞으로도 지금처럼 어, 응원 많이 해주셨으면 좋겠고 제 Be Yourself 앨범처럼 조금 여러분들의 삶도 조금 더 밝고 윤택하고 어, 즐거운 삶이 됐으면 좋겠습니다. 감사합니다.
เขาบอกว่ายังไงก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยนะครับที่อุตส่าห์ใช้เวลาของพี่ๆที่มีค่ามากๆมาอยู่กับผมในงานวันนี้และตอนนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับแล้วก็อยากจะฝากบอกแฟนๆด้วยว่าขอบคุณที่รอเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราก็เจอ pandemic ก็คือช่วงโควิดที่ทำให้เราไม่ได้เจอกันนานมากเลยใช่ไหมครับแต่ก็ขอบคุณที่ทุกคนรอแล้วก็การต้อนรับที่ทุกคนให้มาเนี่ยผมบอกเลยว่าผมตกใจจริงๆแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ต้อนรับผมอบอุ่นขนาดนั้นแล้วก็มาให้กำลังใจเยอะกันขนาดนั้นที่สนามบินนะครับเขาบอกว่ากำลังใจที่ทุกคนให้มามันทำให้ผมมาเติม energy ได้ดีมากสัญญาว่าจะตอบแทนทุกๆกำลังใจและทุกๆความรักในคอนเสิร์ตให้ทุกคนแน่นอนนะครับก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างผมแล้วก็ให้ความรักผมนะครับเพื่อที่จะมันเป็น inspiration ผมในการทำงานอันต่อๆไปแล้วก็จะตอบแทนด้วยผลงานดีๆอัลบั้มดีๆเพลงดีๆให้ทุกคนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยในอัลบั้ม Be Yourself เนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยมีชีวิตเหมือน Be Yourself ก็คืออยากให้ชีวิตทุกคนร่าเริงแจ่มใสแล้วก็คลายเครียดกันเต็มที่นะครับ happy happy เลย
นะฮะสำหรับเราคนไทยทุกคนก็อยากจะขอขอบคุณคุณ เจ บี ด้วย <laughs> แปลเก่งมาก ขาดเขาไม่ได้เขาคือเอ่อ translator superstar in Thailand
โอเค thank you next
you know you know
Yeah, I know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 .
감 사합니 다.
<laughs> สุดท้ายนี้อยากจะบอกเขาว่าทางคนไทยทุกคนก็ขอบคุณมากที่วันนี้เมืองไทยมีคุณฮะ
마지 막으로 음, 태국 팬 분들 이 태국에 제이비 씨가 있어서 너무 감사하다고 얘기하고 싶대요.
어, 그래요?
음, 태 국에 계 신 게.
아, 뭐 저는 그냥 네, 어, 이렇게 반겨주는 것만으로도 너무 감사합니다. 저는 진짜로. 네.
แค่การต้อนรับแบบนี้ที่ทุกคนแบบส่งรอยยิ้มแบบนี้แค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วนะ ขอบคุณมากเลยจริงๆ
นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเจบีครับ
감사합니 다.
감사합니다.
สุดท้ายนี้เดี๋ยวคุณจะได้โชว์หน้าหล่อๆกับพี่ๆสื่อมวลชนฮะ เตรียมกล้องได้เลยฮะทุกคนครับ จะยองได้เลยนะจะยองบอกได้เลย
가 운 데 ตรงกลางนะคะ 앞에, 앞뒤로 가운데부터 먼저 할게요. 네, 자, 가운데 봐주시고 ซ้ายนะคะ 왼쪽 부탁드리겠습니다. 자, 오른쪽 부탁드립니다. ขวานะคะ 네, 다시 가운데 보주, 봐, 보여주시고 그 다음에 프리스타일로 하실게요. 싸우는 척 하지 마시고. 이번에도 마찬가지로 왼쪽 ซ้ายนะคะ 네, 오른쪽입니다. ขวาค่ะ 네네, 가운데 다시.
ได้นะฮะเรียบร้อยนะฮะพี่ๆสื่อมวลชนครับ
네.
โอเคนะฮะขอเสียงปรบมือกับคุณเจบีครับ
네, 감 사합니 다.
คำสบิดา
감사합니다.
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับนะฮะ